สวัสดีครับ นี่โก้อู่วอร์ครับ วันนี้เราก็จะส่งรถอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นคอนเซปต์รถบรรทุกนะครับ ไว้เข้าสวน คันนี้งบอยู่ที่หนึ่งแสนหมื่นกว่าบาท ตีว่าแสนสองนะครับ เบ็ดเสร็จ มีอะไรบ้างนะครับ มียางเป็นยางแม็กซิสนะครับ สองห้าเจ็ดห้าสิบหกนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็เป็นปีกนกโปรเฟนเดอร์นะครับ สปริงผมใช้เป็นไอรอนแมนนะครับ โช้คอัพก็เป็นตัว monotube โปรเฟนเดอร์นะครับ ทั้งหน้าและหลัง มีรั้วของ Outlander นะครับ รั้วตัวนี้ทรงสวยนะครับ เป็นรั้ว Outlander ยกสองนิ้วนะครับ ด้านหลังมีโช้คอัพอย่างเดียวเสริมแหนบไว้สำหรับบรรทุกนะครับ เหมาะแก่การใช้บรรทุก ขน พืชเกษตรต่างๆนะครับ จังหวัดใกล้เคียงพังงากระบี่ ระนอง เข้ามาได้เลยครับ กันชนหน้าผมใช้เป็นเปียกจังเกิลนะครับ ผมชอบงานเขา ส่วนตัวนะ ความ รอยเชื่อมสี นะครับ ดูความละเอียด มีไฟเป็นตัดหมอกแล้วก็ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ไฟหรี่ก็เป็น แอล อี ดี วินใช้เป็น top speed หมื่นสองพัน ปอนด์เชือก นะครับ เป็นเชือกมอง เข้าไปไม่อยู่ข้างในอย่างนี้ กันชนตัวนี้จะแยกเป็นสองชิ้นนะครับ ชิ้นในก็สำหรับวางวินเพื่อความแข็งแรงผูกกับคัสซีได้แข็งแรง ด้านนอกก็จับแค่ roller มัน มองมุมนี้ มองมุมนี้ โอเค มาที่อู่เรานะครับ อู่เราที่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ป่าคลองชีพ